โอ้พริกงามแท้น้อตา
งามเลยเนาะใส่ปุ๋ยเนาะ
โอ้งามแท้พริกแม่ <laughs> ใกล้จะเป็นดอกใกล้จะเป็นหน่วยแล้วเนาะ
ได้กินแล้ว
โอ้ ตารดน้ำพริก พริกได้เดือนกว่าแล้วพี่น้อง งามเติบแล้วเด้นี่ ได้เดือนกว่า เดือนนึงก็อีก10 กว่ามื้อ นี่ เดือนกว่าๆ กำลังจะเป็นดอกน้อยๆ โอ้ตารดน้ำ
หลวกโคตร บดแห้งยามมันหัก
โอ้ งามเนาะ เออ งามคักเว้ย ใกล้จะเป็นหน่วยแล้ว ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วพริกตาก็ได้ โอ้ยงามเลย สายยางเพิ่น พริกได้เดือนกว่า ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆดูบรรยากาศดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจ้า
ยาย มีนกสองตัวมันคุยกันมันเอาข้าวให้มันกิน มันว่าโอ้บ้านยายกับบ้านตานั่นใจดีดีเอาข้าวให้กินทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่น เพิ่นคุยกันสองคนเพิ่นสองตัวเพิ่น กินไปนำคุยไปนำหนาไปทุกมื้อเนาะเฮาเพิ่นไปคุยให้หมู่เพิ่นฟังเด้อนกสองตัว
นกกินข้าวนกกินข้าว
มื้ออื่นเฮามาอีกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นคุยกันน่ะ
ยิ่งให้กินยิ่งมาใกล้เรื่อยเอา <laughs> มาใกล้เรื่อย เสือเลี้ยงนกติเสือเลี้ยงนกเขาติ เอ้ยเสือเลี้ยงนกเขาเว้ย ไปละ โอ้ย กินอิ่มแล้วมั่งเนี่ยคุณไปละ เสือกินข้าวแล้วเสือเร็ว เสือกินข้าวก่อน เดี๋ยวพยายามก้อนในไก่อยู่ข้างล่างเนี่ย อย่าพึ่งสิ ข้าวให้พี่เสือก่อน อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอยากกิน นั่งลง นี่ยายขยำก่อน กินกับ นั่งลงก่อน นั่งลงอยากกินนั่งลงเลยอยากกินนั่งลงขยำก่อนนั่งลง ยายขยำก่อนกินให้หมดเด้อเด้อ เต็มกะละมังเลย กินกับ ไก่ต้มน้ำปลายายจงไว้ให้ แต่แซ่บเด้นี่บุญยังมีแต่ตอนเลย นี่ตอนนี้เห็นไหมอะตอน ตอน ตอนเต็มเลยอ่ะกินบัดนี้ <laughs> กินให้หมดนะ ครึ่งกะละมังเลย มีอะไรก็ แบ่งให้กินตัว ยายกินอะไรเสือก็ได้กินอย่างนั้นแหละ กินคือกันได้กินไก่ก็กินคือกัน
กินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยอย่ากินแตะกับ
อย่าเป็นช้าง
เดี๋ยวเป็นสร้าง เอาจมูกดุดดุดดุดหาแต่กับเด้ จับมุนบันไดกะดุดหากินเบิด นั่นเห็นบ่กินข้าวด้วย นั่นนั่นจมูก ดุดหากับนั่น กินข้าวด้วยบ่เว้ย ชนะหากับที่ไหนมาให้กินแท้ กินแต่กับแบบนี้เว้ยใครจะหาทัน กินแล้วก็เวลาไปไหนก็อย่าตามหลายบอกให้หูเรื่อง รออยู่บ้าน นะ ไม่ต้องตาม ไปไหนก็แล่นตามเล็บออกนาไปเลยพุ่น ยานเขากัด ให้เฝ้าบ้าน เวลาให้ไปก็ให้ไปอยู่ เวลาบ่ให้ไปแสดงว่าเขาเป็นห่วง กิน กินให้หูภาษา ดูดหาแต่กับเลยเบิ้งนั่นนั่น เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป สัตว์มุนปันใดก็หากินได้หมดเลยกินกับ เออ เอาเข้าไปเอา กินแล้วก็ไปกินน้ำเด้อ เวลาบอกให้ฮู้ภาษาเด้ มีอยู่ตัวเดียวนั่นละ จะเอาแมวมาเลี้ยงอ่ะเห็นแมวก็บ่ได้ไล่อ้อมบ้าน ห่วงเด้บ่อยากให้ เอามาเลี้ยง เห็นแมวมาบ่ได้ไล่อ้อมบ้าน
รถไผไปจับก็บ่ได้ว่าติ
รถพ่วงเจ้าของเนี่ยไผไปจับไปไกลก็บ่ได้ ห่วง ไปขวางไว้ เออนี่เออน่ะตอน กิน เดี๋ยวยายล้างถ้วยก่อนเด้อ กินให้อิ่มกินให้หมดด้วยห้ามกินแต่กับ มีก่อน ผัดหมี่โคราชพี่น้อง ฉบับสูตรของยายเองดอก อยากกินผัดหมี่ไหม ใส่น้ำมัน กระเทียมทุบ กระเทียมทุบไฟร้อนเกินไปไหม เที่ยงไปแล้วสิผัดหมี่กินแล้ววันนี้ ผัดง่ายๆแบบ สูตรของยายเองเนาะ ไม่ต้องสูตรของผู้ใดหรอก เหลืองย่าง เหลืองแล้วก็ เหลืองแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำตาล <laughs> เอาง่ายๆนะไม่ต้องไปปรุงเครื่องหลายหรอกใส่น้ำตาล หวานไปด้วย ใส่ผง ซีอิ๊วดำ จ้า ซีอิ๊วดำ นี่สักหน่อยถูกปะ จ้า คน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  ไฟแรงเกินไปไหม ไฟแรงเกินไป เด้อ ต้องสองกระจก ชิมรสชาติก่อน ใส่นิดนึง ผัดหมี่โคราช ตามละลายแล้วมั้ง เหนียวละ อันนี้บัดนี้ ชิว นี่ ทำไรยากแท้ง่ายๆ เที่ยงมาแล้วจักจะกินอะไรดีบ่ได้ตำส้มเนาะ เดือดไปก่อน เดือดไปก่อน เอ้ย ไฟมันมอด มีผัดหมี่ ใส่ฟืนสักหน่อยดู ไฟมันค่อยเว้ย ใส่ละ รสชาติเป็นยังไงเนาะ อร่อยนี่หว่า แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ ผัก แป้น ผักขึ้นช่าย ผักกุ้ยช่าย ผักแป้น เขาเรียกผักแป้น ใส่หลายๆ จังจะหอม ใส่ผักแป้น ผักกุ้ยช่าย ว้าย เอ้ย แซ่บเว้ย โอ้ แซ่บเว้ย เด้อ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ เอ้ย มีผัดหมี่โคราช สุกแล้วตัวนี่ เออ ชิมอีกก่อน โอ้ย แต่แซ่บเลย แซ่บ ตาโรยสักหน่อยเถอะวะ เออ โอ้ โอ้ ไม่ต้องไปใส่ผักหลายหรอก เออ ใครอยากกิน เออ โอ้ แล้วละ สุกแล้วละ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยบัดนี้ สุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ มาใกล้ๆ บัด ที่ <laughs> ผักใหม่ นี่ โอ้ย มีตำส้มกินนำเนาะ อย่างแซ่บเลยเด้ โอ้ย โอ้ ไหม้กระทะเลยเว้ย มา แซ่บ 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 เดี๋ยวชิมก่อนเด้อบัดนี้ มา มากินนำกันเพื่อนๆ ชิมก่อน เยี่ยม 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 มากินนำกันเด้อ